แล้วก็เปิดด้านที่สามเพราะว่าคันถ้าเปิดด้านนี้เราเฮาเบิ่งหลังถึงมันบ่เป็นตาเอาเฮาก็บ่เอาเฮาก็ไปเปิดด้านนั้นเฮาปิดด้านนี้ไว้ แต่ว่าเปิดเราได้ท่าเฮาได้เอาเลย พอมัน
สวัสดีครับ คลิปนี้มาเอาผึ้งนำกันนะครับ อธิบายของการเลี้ยงผึ้งไปด้วยกันครับพี่น้อง
ป้องกันต่อ อันนี้มากไว้ก่อนเพื่อว่า เวลาของประกอบมันจะง่ายขึ้นนะ
เวลาประกอบมันถึงด้านเนาะ
ประกอบที่ด้านเก่าหมดเลย
ครับ อันนี้เป็นกล้องผึ้งแบบเปิดด้านข้าง
ครับครับเปิดด้านข้างเปิดด้านบนก็ได้แต่ว่าผมบ่เปิดด้านบน
ด้านข้างเอาง่ายกว่าบ่
บ่เพราะว่าผึ้งที่บ่ตาย
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเปิดด้านบนเนี่ยผึ้งตาย
น้ำถึก
ครับครับ
มันที่ตกน้ำตาย ก็เลยบ่เอาสูตรนั้น
เอามาลุ้นกันที่นี่นะครับ
รุ่นกัน
ผึ้งอำเภอน้ำโสมนี่เป็นจั่งใด ปกติก็สิเอาเดือนเมษาเนาะอันนี้ของพ่อตาแล้วเอาลองเอาเดือนพฤษภา
แมน อันนี้ บ่พอตามก็เอามาที่เดือนเมษายนอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดคนเดียวมันก็เลยซาได้นะมันเด็กซาได้
อู้หูน้ำ
เนี่ยแสดงว่าได้เครื่องกรองอยู่นะแสดงว่าได้เครื่องกรองอยู่นะ
เต็มเลยครับ อู้ห
มาไฟูนี้มาไฟนี้มุมนี้เดี๋ยวผมจะเปิดอีก
น้ำเต็มเลย
ผมจะเปิดออกไป
มัน
นั่นแหละ
คือบ่เคยมีแม่มันมีแต่
อู้ห
ว่าแม่มันถือควันหอได้เด้เข้าไปพุ่นแล้ว
ู
เฮาเตือนเขาแล้วเฮาเตือนเขาแล้วเตือนให้ลบแล้วให้ลบไปแล้ว
เพราะว่าถือควันสโมกเขาก็หลบไป
ลบไปแล้วลบไปแล้วฮูแล้ว
ไปฝึกมาแต่ไส
อันนี้เตรียมการใส่ฟองน้ำกัน
อันนี้ความคิดของพ่อตาผู้เดียวได้เนี่ย
เออ
บ่ได้มีแบบเลย
ใส่ฟองน้ำกันเปื้อน
เอา
บ่ให้เพิ่งตกน้ำมันตกมานี่มันก็บ่ตายนะเว้นไว้แต่อุบัติเหตุมีดของที่ไปทึกพระเจ้าเขานั่นแหละส่วนที่ตายนะ
ครับ เอาลองทำแบบพ่อตาด่องมานะครับเด้อพี่น้องที่เลี้ยงกันจังหวัดอื่นก็ได้
กลับ ฝาเทิงก็เอาออกมาน่ะ
เอาฟัดให้ออกอีกเนาะ
เพื่อด้านนี้ล่ะเพื่อด้านนี้ให้เปลี่ยนรูปแบบให้เห็นคว้ามันนะ
อ๋อ
คว้ากล่องคว้า
เอาลองเบิ่งดูผมอยากเห็นว่าแบบ นี่เพิ่งสิเห็นนี่ครับ อันนี้เป็นหัวคิดของพ่อตาด่อง3 ปีแต่เลี้ยงมานะครับ ได้ประสบการณ์มา
ตัวนี้
สิ่งที่เตรียม ตาเราเตรียมไปนะครับมีน้ำ ครับไว้เพื่อมันบ่เปื้อน บ่ติดมือ
ออกลูกอ่อนจั่งซี้
นี่วิธีไอ้เปิดกล้องแบบข้างก็สบายแบบนึงนะครับเนี่ยเอาง่ายๆครับนี่พ่อตาด่องเรา เฮ็ดแบบนี้ ด้วยความคิดของเราเองว่าซั่นเนาะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดง่ายๆครับ ผึ้งนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติในป่ายางเพิ่นเลี้ยงมา3 ปี แล้วบ่ได้มีอาหารให้ผึ้งนะครับเด้ออันนี้เป็นธรรมชาติของน้ำเกสรดอกไม้ในสวนลำไยนะครับที่สวนปาล์มในโขงเขตนี่แหละเขาหากินเองหาเกสรมาทำรังเองมา
บ่ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ ชีพน้ำนี่เขาเบิ่งคลิปฝรั่งเอาน้ำมาล้างมือ
เขาก็สิ
นะครับ แบบนี้ก็สบายสบาย ผึ้งมาอยู่เองเด้อพี่น้องเด้อ น้ำผึ้ง100%ผึ้งธรรมชาติเขามาอยู่เอง เขาวางกองถิ่มไว้ถ้าไข่ผึ้ง ล้นประมาณเนี่ยก็ ตั้งไว้ตามสวนนี่เถอะครับมันมาอยู่เองพี่น้อง ง่ายๆ โอ้ยน้ำเนาะ หัวน้ำเต็มเปี้ยเลยขนาดว่าเดือนพฤษภานะครับยังน้ำเต็มเปี้ยเลย นี่แหละครับอุดมสมบูรณ์ ที่สวนอุดมสมบูรณ์อาหารมันหลาย โอ้ยอ่อนซ่อนเลย ของอยู่บ้านผมช่องหิ่งห้อยอีสานเลี้ยง บ่เป็นจังซี่พี่น้อง ตกเดือนนี้มาบ่มีน้ำแล้วอันนี้ของพ่อตาด่องบ้านน้ำโสมอำเภอน้ำโสมนะครับ สุดยอดมันเลยขนาดนานี่นะพูดอะปื้ยน้ำนะครับ มันสมบูรณ์นะครับ เกสรดอกไม้หลายมันมีปลาลำไยอยู่นี่พร้อมกำลังออกดอกเป็นหมากน้อยแน่ เนี่ยอาหารแบบนี้ครับผึ้งมันก็เลยสมบูรณ์
มันที่ยังบ่ที่บ่
ครับ
พ่อตาก็งงอยู่เอ๊ะ
คือสิบ่ยังสิ
คือจิบ่
แถวทินตำบลผมอยู่มันสิบ่มีน้ำขนาดนี้เลย
เออ เออ
ถ้าถึงนานี่ฤดูนี้นะครับ
เออ
มันสิกินขึ้นแล้ว
เออเออ
อันนี้สุดยอดมันเลยเนี่ย น้ำผึ้งแสดงว่าน้ำดอกไม้แถวนี้สิอุดมสมบูรณ์เกสรดอกไม้หลาย เนาะ ขนาดที่เหลืออยู่นะมีแต่น้ำนะครับนะเป็นแผงขาวๆนะ ที่ตัดออกมาเนี่ยก็คือลูกเป็นลูกนะครับเนี่ยเป็นลูกอ่อน ออกก่อนที่นี่ก็เหลือน้ำ ครับทักมาเลยครับเด้อทักมาพี่น้องแถวใกล้เคียงหรือว่าทั้งไกลเนี่ยของพ่อตาด่องเนี่ยเดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับให้ติดต่อมาหาตาด่องได้ของแท้ 100% นะครับเนี่ยจากสวนเราเลย
ให้พ่อเบิ่ง
แบบนี้
ดีเนาะ
บ่ได้เปลี่ยนกล่องกันบ่เอาไว้เลย
บ่ไว้เลย
บ่ออกเลยบ่
บ่ออก
เออ
เว้นไว้แต่หน้าฝนมาคันนอนเข้าไปเขาเจ้าก็หนีไปก่อน
เอางั้น เขาก็มาจับแต่นางพญา
ทำความสะอาดใหม่
นางพญาเนี่ยเขาบ่สนเลย
บ่สน
ความรู้ใหม่
เพราะว่ามันอยู่ไหนนี่แล้วเขาบ่ไปกวนเขาเจ้าเขาเจ้าก็หลบอยู่นี่ล่ะแต่ชนใหญ่ผมเอามาทุกมื้อทุกมื้อนี่บ่ใครเห็นนี่
อืม
เขาเจ้าต้องหลบอยู่ที่เลย
พ่อตาด่องประสบความสำเร็จได้แล้วนี่
ต้องตัดเพราะว่าเขา
กล้องไก่สร้างเองเฮ็ดเอง
เนี่ยเห็นบ่บ่ตกน้ำเด้เนี่ยเห็นบ่ บ่ตกน้ำครับ
ตกมาก็ถืกฟองน้ำไปเลย
เออ เจ้าปลอดภัย เฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาถือว่าปลอดภัยที่สุด
เสียหายผึ้ง
บ่
ครับครับ
อีกอย่างหนึ่งทรัพยากรเขาเกิดมาครับมันก็เลื่อไปเลยนะ ก็อยู่ไปเลย
อันที่ฉีดไปนี่อยู่ในบั้งนี่มันเป็นไอ้
เนี่ยที่ลูกโป่งลาน
โอ้
มีอย่างนี้นั่นจ้ะ
เอาสูบลูกโป่งหลาน
แค่ล้มเฉยๆ
เออ
เป็นลม
เป็นลม
ใส่ลมเป่าเฉย
เอาลมเขาออก
บังสีดบังสีดลม บังสีดลมหลาน
ไม่ได้ทำร้ายเขา
ปล่อยเขาหลีกหลีกไป
เออปล่อยเขาเจ้าหนีเออ
ดีมาก
แบบนี้นางพญาก็บ่ต้องไปจับเขาแล้วเขาบ่หนีไปไสแล้ว
คันเอาเห็นแล้วก็ตอนเขาเจ้าเข้าไปไหนพุ่นละเออ
ดีดีดี
เอาแบบนี้ก็ปลอดภัยค่ะ
เออ
แม่นมันเขาเจ้าบ่ตกน้ำนะไอ้สะบันแล้วเขาเจ้าบ่ตกน้ำ
สุดยอดแต่ว่าหัวน้ำมันนี่มันไหลรู้สึกว่าหนาตึบเลย
คันมาเห็นไว้แน่ละที่ว่า100%บ่ไปนะ
ของแท้100%
เออของแท้นะ
สดสดจากสวน
เออ
เกษตรตาด่องแม่นเบิดเลยงามคักงามแน่โอ้ยผู้ใดมีวาสนาสิได้กินของเราเนาะ <laughs> สุดยอดไปเลยน้ำผึ้งบริสุทธิ์นี่ผึ้งบริสุทธิ์จากเกสรดอกไม้เนี่ยหากินยากเลยได้ก็ได้แม่นบ่น้ำเนาะ
ฟึก ฟึกเลยนะฟึกเลยช่องนี้ละช่องที่เขาเจ้าซื้อ
ช่วงไอ้นางพญาเขาซ่อนตัวอยู่แถวๆนี้เพราะว่าเขาขยับเข้าไปแล้ว
เออขยับไปแล้ว
ขยับหลีกเข้าไปเรื่อยเขาก็ระวังบ่ให้เขาต้องเป็นหยังก็ปลอดภัย
สิหยุดแล้วเด้เนี่ยตัวนี้เอาไว้กับเจ้าเนี่ย
อ๋อตัวนี้เอาไว้เลี้ยงบ่ครับนะ
เออเอาไว้เลย
โอ้ให้เขาอยู่นี่เลี้ยงเขาไว้คือเก่า
หน้าฝนมันที่บ่มีอาหารเด้
ไว้ให้เขากินหน้าฝน
ครับหน้าฝน
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาต่อไป
แม่น
โอเคเลยครับ
เนี่ย
นี่สูตรนี่พี่น้อง
บ่ตายนะเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่
ครับ
ยกขึ้นมา
เหลือเอาไว้หนึ่งรวง
สองละสองอยู่ไง
สองเตะ
เออสอง
โอ้สองรวง
สองสามเออสาม
สาม
สองครับ
หน้าฝนฝนตกเขาสิบ่ได้ไปหากินเขาสิกินอยู่นี่นี่ถอดฟองน้ำออกครับฟองน้ำออกแล้วก็
มันสะอาด
ข้างล่างบ่มีน้ำมาเปื้อนนะครับบ่มีน้ำหวานน้ำยางเหนียวๆเปื้อนนะครับ ถอดฟองน้ำมาแล้วก็สะอาดผึ้งก็บ่เป็นหยังบ่ปีกก็บ่ติด
สงบอยู่นี่
ที่นี่ รวงในใหญ่นี่ยังอยู่หนึ่งสองสามพ่อตาว่าต้องเอาไว้เขาเลี้ยงเขาไว้ต่อไปบ่ต้องเอาบ่ต้องไปโลภพะนะเพิ่นว่า อันนี้ก็ดีนะพี่น้องเด้อลองแบบนี้ลองเบิ่งสุดยอดเลย ปิดกลับแล้วรวงใหญ่ ๆ ก็อยู่ข้างในนั่นนะครับ
ทีเดียวตอนหอประกอบมันก็ทำนี้เก่ามันอยู่นี่เลย
ครับ
ง่ายง่าย
มีจุดเก่าไว้ว่าฉากมันเนาะฉากเก่าแล้วปิดเข้าไป
ตอนเฮามาสะอาดท่านเฮาจะเขียนไว้ว่าตัวนี้มันเข้าหัวปีเข้าล่าเป็นเสียงหูจักนะ
อันนี้จุดที่ใส่ซอมิกิมากไว้จุดเดิม แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปก็จบ โอ้เต็มหน้ากล้องเลยเนาะครับบ่หนีไปใส่แล้วบ้านนี้นางพญาก็อยู่ข้างในแหลบอยู่กับในร่วงมันแหละครับ
เฮาบ่ไปส้นมัน
เพราะตาดองบ่สนแล้วเอาแบบนี้ตลอดเขาก็บ่หนี
อยู่นี่ก็เจ้าก็ บ่ต้องไม่ควรเขาเจ้า
นะครับ ดีแบบนี้ครับ เอาง่ายๆเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องไปยุ่งยากบ่ต้องไปจับนางพญาแล้วว่า หรือว่าสิจับก็ได้แต่ว่าเราบ่จับเราบ่สนใจจับคือว่า เขาบ่หนีเราเฮ็ดแบบนี้ครับ
บ่ต้องจับ
ครับบ่หนีบ่ไปใส่บ่ต้องไปสนใจกับเขา
มันบ่นี่เลยละ
เขาบ่หนีบ่ต้องรุ่นว่าปีหน้าจะมาอยู่บ่ก็คือว่าอยู่ต่อไปเลยจ้ะอันนี้
เออเออ
ไม่ต้องมาจับนางพญาแล้วก็บ่ต้องมารอว่าจะเข้าบ่อันนี้คืออยู่ต่อไปเลยจ้ะปีหน้าเอาใหม่ ปีถัดไปก็เอาใหม่
เออเออเอามาหอมสะอาดไว้เลย
จ้ะมาดูแลความสะอาดกับพอ
แล้วมาเบิ่งผลงานนี่ได้คุถังนี่ครับ เอาบ่เบิดนะครับ ยังจงไว้เขานี่คุถังนี่ อันนี้เฉพาะหัวน้ำ
หนักหนักมาก
อันนี้เฉพาะหัวน้ำอย่างเดียวนะครับที่ตัดแต่งออกมาเป็นหัวน้ำอันนี้เป็นลูกครับ
ได้
เป็นแขงของลูกอ่อนนะครับ แยกไว้นะผลงานของกล่องกล่องกับบ่ใหญ่นะครับกล่องนี่กว้างประมาณ 30 เซนยาว54บ่ครับ
ครับครับ
ยาว 54 เซนความสูง
สูง30
ความสูง 30
กว้าง28 27 30ไปแล้วแต่
ครับแล้วแต่เนาะ
เออ
ได้คือกัน
ไปคือกันแต่ว่าสูง30
อยู่ที่ไม้อยู่ที่เฮาสิเฮ็ดเนาะ
ครับ
บ่เป็นหยังครับ สูงต่ำแต่ว่าอยากให้ดีก็เอา 45ถึง50ก็ได้ความยาว ความกว้างก็30 35ก็บ่เป็นหยังอยู่กับไม้เฮาอยู่กับสิเฮ็ดกัน อยู่ในสวนพ่อตานี่มีแยกกล่องครับ
โอ้ยบ่มัน20อยู่บ่
ปกติเขาเต็มทุกปีบ่
เต็มทุกปี
เขาเต็มทุกปี
เป็นสวนยางเนาะนี่
เออเป็นสวนยางนี่ก็สวนลำไยทั้งหลาย
พ่อตาอยู่ตรงไหนของ
พื้นที่นี่เป็นพื้นที่บ้านกุณคำของตำบลน้ำโสมเออ
บ้านกุดนาคำ อำเภอน้ำโสม
แต่บ้านพ่อตามันถัดจากกุณคำไปมันเป็นหมู่ที่6ตำบลน้ำโสมคือกันบ้านกุณคำในหมู่11เนี่ยตำบลน้ำโสม
จังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานีอำเภอน้ำโสมอุดรธานี
อ่า ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ อยากจะมาแบบว่า มาซื้อกล่องหรือว่ามาซื้อผึ้งของอันคุณตาเนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นผึ้งแท้ 100% ของแท้เลยจ้ะ มาเบิ่งถึงที่ก็ได้ คือผึ้งธรรมชาติ 100% เลยจ้ะ สะอาดด้วย ถ้าผู้ใดอยู่แถวนี้อยากจะมาซื้อก็มาซื้อคุณตาได้เลยจ้ะ หรือว่าอยากมาศึกษา มาถามคุณตาก็ยินดีให้คำปรึกษาจ้า
หรือว่าพี่น้องเขาอยากมาศึกษา
ครับ แม่นเลยนะ
ครับ
แบบว่าอยู่คนละอำเภอ
ครับ ได้เลย
มาได้
แต่ผู้ใดสนใจ เอามาแลกเปลี่ยนกันนะ
จ้า
ครับ
เอาวิชาหมู่เจ้ามาให้พ่อตานำ
ครับครับ
จ้า
ครับ
แล้วก็มาติชมพ่อตาว่าอันนี้
ครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ